อัปเดตล่าสุดพายุเฟิงเฉินรับมืออากาศแปรปรวนจับตาเส้นทางฝน10วันข้างหน้าสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่18ตุลาคม 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่าพายุดีเปรสชันบริเวณด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วได้ชื่อว่าพายุเฟิงเฉินพายุดังกล่าวจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดจะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราหรือไม่รวมทั้งติดตามสภาพอากาศตลอดทั้ง10วันข้างหน้าพื้นที่ใดจะมีฝนลดลงพื้นที่ใดต้องรับมือกับฝนตกหนักต่อเนื่องบริเวณประเทศไทยตอนบนจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงไหนไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะจากการอัปเดตล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้พายุดีเปรสชันบริเวณด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้ชื่อว่าเฟิงเฉินคาดว่าในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคม 2568 จะเคลื่อนตัวผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคม 2568 พายุนี้จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีน ซึ่งมาดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าวรวมถึงทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้เมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและจะสลายตัวลงในที่สุดโดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราจึงไม่ส่งผลกระทบใดๆเลยในขณะเดียวกันบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงวันที่ 20 ถึง 27 ตุลาคม 2568 จะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศซึ่งจะส่งผลทำให้ในช่วงแรกอาจมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าและลมกระโชกแรงได้บางแห่งจากแนวปะทะของมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาช้อนกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้ามวลอากาศจึงยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงกลายเป็นฝนฟ้าคะนองนั่นเองหลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะลดลงอย่างชัดเจนจะเริ่มมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโดยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวตามยอดดอยยอดภูพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นเตรียมจัดทริปท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะแต่ก่อนจะถึงในช่วงนั้นเรามาเริ่มติดตามลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้กันก่อนนะคะจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก แนวโน้มฝนยังคงลดลงต่อเนื่องแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางราวๆร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ในขณะที่ภาคใต้การกระจายตัวของฝนยังคงเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันจะเห็นได้จากโมเดลว่าฝนส่วนใหญ่ยังคงแผ่กระจายปกคลุมตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำโดยเฉพาะในช่วงเย็นเป็นต้นไปการกระจายตัวของฝนจะแผ่ปกคลุมในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในขณะที่บางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มได้สัมผัสกับอากาศเย็นแผ่วเบาโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ในตอนกลางวันยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ต้องทำงานกลางที่โล่งแจ้งควรพักเข้าร่มเป็นระยะระยะหมั่นจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวันนะคะสืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ซึ่งยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมรวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังในระยะนี้เอาไว้ด้วยหลังจากนั้นในวันที่ 19 ตุลาคมอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณสปป.ลาวและตอนบนของประเทศไทยทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าบางแห่งโดยภาพรวมบริเวณประเทศไทยตอนบนในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่โดยจะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ให้เฝ้าระวังลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจส่งผลกระทบสร้างความเสียหายได้ในขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องหลังจากนั้นในวันที่ 20 ตุลาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกในขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลังจากนั้นเมื่อมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าและลมกระโชกแรงในระยะแรกมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางดังกล่าวจะทำหน้าที่ดูดกลืนความชื้นทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงคาดว่าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิอาจลดลงเล็กน้อยได้สัมผัสกับอากาศเย็นแผ่วเบาในช่วงเช้าการกระจายตัวของฝนจะลดลงตามไปด้วยในขณะที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมในขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางจะเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาซึ่งเบื้องต้นคาดว่าหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมเลยทีเดียวตามการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะนอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 20 ถึง 27 ตุลาคม 2568 เอาไว้ว่า ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียสภาคกลางการกระจายตัวของฝนจะลดลงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณตอนล่างของภาคเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง60% ถึง 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตลอดช่วงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก นอกจากนี้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยเช่นกันและนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้าตามการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด สำหรับการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาว ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้ง เมื่อเงื่อนไขต่างๆ ครบองค์ประกอบ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคงจะประกาศแจ้งเตือนในไม่ช้า เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ